ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ทางวัดบึงก็ถือโอกาสเจริญพรบอกญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านผู้มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ขอเชิญชวนญาติโยมร่วมในการเป็นเจ้าภาพค่าน้ำค่าไฟของทางวัดบึงตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยญาติโยมท่านใดอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลกันก็เจริญพร นะหมายเลขบัญชีของทางวัด นะทางวัดก็ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมอบเป็นมาลัยทองคล้องใจกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ก็ขออ้างอิงคุณพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้นให้คุณโยมทุกท่านจงพิญโยสโมสร นะมีความสุขทุกทิพาราตรีการขออำนาจบารมีหลวงพ่อโตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดบึงดลบันดาลให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันประกอบชอบไปด้วยธรรมขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จจงสำเร็จทุกทิพาราตรีการเทิน